สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะ เข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆชาวมีน ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ เหมือนเดิมนะ ก็จะแบ่งเป็นคนโสดค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp ทั้งหมดกวางจะใส่เอาไว้ให้ใน description ข้างล่างนะคะยังไงนะ กวางก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะ วันนี้นะคะ กวางจะมาทดสอบลองอ่านพลังงานแบบ สั้นๆเร็วๆนะคะ เพราะว่ากวางก็กลัวเหมือนกันว่ากวางจะ อ่านให้เพื่อนๆไม่ครบทั้ง 12 ราศีอีกแล้วนะ <laughs> ก็เลยว่าจะทำเป็นคลิปแบบไม่ยาวมาก จะได้พยายามทำให้ได้ครบทุกราศีนะคะมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเช็คพลังงานให้กับชาวโสดค่ะ ขอดูหน่อยว่าชาวโสดมีนนะคะในอดีตที่ผ่านมาเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ9ดาบ Strength High Priestess ลึกๆแล้วเนี่ยชาวโสดเรามีเรื่องให้เครียดให้วิตกกังวลอยู่เหมือนกันนะในอดีตที่ผ่านมานะ แต่ว่าตัวเราก็มันเหมือนกับว่าเรามีเรื่องเครียดแหละแต่เราก็มีความเข้มแข็งพอแล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราอาจจะเหมือนกับพยายาม เขาเรียกไงดีกลับมานั่งสมาธิกลับมาใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อที่ว่าจะได้สงบจิตสงบใจนะคะจากเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเครียดนะกว้างขอดูหน่อยนะคะว่าเพื่อนๆเครียดเรื่องอะไรนะ โอ้จริงๆเนี่ยมันมีคนเข้ามาหาเราเหมือนกันในอดีตที่ผ่านมาเป็นเหมือนเด็กถือถ้วย แล้วก็เป็นโอกาสดีๆด้วยแต่กวางมองว่าตัวเราเองน่ะมันเหมือนกับว่าตัวเพื่อนๆชาว มีนนะเราอาจจะ ไม่คุ้นเคยหรือว่าอ๋อกวางรู้แล้วตัวเราเนี่ยเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนลักษณะที่อาจจะเป็น third party พลังงานรักทางเลือกหรือว่า เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เจ็บกันมาแบบว่าจบๆเอ้ยไม่ใช่ จบกันมาแบบเจ็บๆทั้ง10ดาบทั้ง8ดาบก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมแต่ว่า พอมีคนใหม่ๆเข้ามาเป็นเหมือนเด็กถือถ้วยเป็นพลังงานที่ดีคนคนนี้เป็นคนที่ดีนะคะเขาเป็นคนดีแต่ว่าเราเองอ่ะเหมือนกับว่าเรายังกลัวอยู่เพราะว่าเราเพิ่งจบความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ค่อยดีมาตัวเราอ่ะชั่งใจหนักมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าได้ทั้ง2ดาบทั้ง2เหรียญเราก็รู้สึกว่า ลึกๆแล้วสัญชาตญาณของเราเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ดีแต่เราก็ยังไม่มั่นใจในสัญชาตญาณของตัวเองเท่าไหร่ก็เหมือนที่กวางบอกว่าเพื่อนๆเลยเหมือนพยายามแบบมานั่งเหมือน <laughs> มานั่งใช้ มานั่งสมาธิมานั่งไตร่ตรองแบบ มาควบคุมสงบสติอารมณ์อะไรเงี้ยอยู่ในพื้นที่ของตัวเองกวางรู้สึกว่า มันยังไม่ได้มีแบบโมเมนต์อะไรที่มันกุ๊กกิ๊กมากมายนักในอดีตที่ผ่านมาแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็ว่ามีแน่นอนอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวโสดจะเป็นยังไง Tower 7เหรียญ3ดาบหรอก็รู้สึกว่าคนเก่าๆนะคะที่เคยทำให้เราเจ็บปวดใจเขาจะกลับมาขอโทษขอโอกาสนะแต่ตัวเราค่อนข้างมีกำแพงกับเขานะคะเขาจะมาแบบที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวเลย ตัวเราเนี่ยเราหยุดรอดูสัญญาณจากเขาแหละถามว่าก็รู้สึกว่าลึกๆส่วนหนึ่งเนี่ยเราเองอาจจะ ก็มันก็ยังแอบมีความรู้สึกดีๆกับเขาเหมือนกัน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะให้มันเป็นการจบแล้วจบสิ้นไปเลยมากกว่า เพราะว่าเรายังมีความเสียใจแล้วก็มันยังมีความรู้สึก ที่ไม่ดีอะหลงเหลืออยู่ในความสัมพันธ์นี้มากพอสมควรเราไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับเขากลับมาหรอก3ดาบนะคะ ขยายได้6ดาบ The Sun แล้วก็6เหรียญเพราะเรามีความรู้สึกว่าคนเก่าๆคนนี้เขาทำให้เราเจ็บปวดมากจริงๆเราต้องการที่จะ move ตัวเองไปข้างหน้าและไปหาความสุขที่อยู่ภายภาคหน้าแล้วเราก็มองหาความสัมพันธ์ที่มันแบบว่ามีการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันเรามาดูซิว่านอกจากคนเก่าๆนะคะแล้วคนคนนี้ที่เป็นเด็ก ถือถ้วยหายไปไหนนะคะเราจะมาดูกันซิว่าคนที่เป็นเด็กถือถ้วยนะหรือว่าพลังงานอื่นๆนะคะที่จะเข้ามาที่นอกจากคนเก่าจะมีใครอีกบ้างนะคะในช่วงพฤษภา3เหรียญ1ถ้วยไหนถือถ้วยก็รู้สึกว่าเด็กถือถ้วยคนนี้แหละ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับเราก็ได้หรือเป็นคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยเก่า ก็รู้สึกว่าเขาพร้อมนะที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์แล้วก็ เขาจะเริ่มออก action มากขึ้นมีความหวานมากขึ้นชวนเราพูดคุยมากขึ้นอาจจะชวนเราไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันแต่มันอาจจะยังเป็นลักษณะที่มีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก่อนอาจจะไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเพื่อนแบบเขาเรียกไงดีอาจจะไม่ได้เริ่มจากการไปกัน2คนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะเริ่มมีความรู้สึกดีๆนะคะที่เติมเต็มเข้ามาหาเรา แต่ความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมันมีความ control หน่อยๆคือเรารู้แหละว่าพลังงานคนนี้เขาดีแต่ว่า ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังในการความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยจะมีความ แข็งๆอ่ะ เอ้ยพลังงานเขาดีคือโอเคละในจังหวะที่คนคนนี้เข้ามาเหมือนพยายามสานสัมพันธ์เราเองก็ยังรู้สึกสับสนแหละแต่ว่า แล้วเราก็มีความรู้สึกแอบติดอยู่ในใจเบาๆด้วยว่าคนคนนี้เขามีความแตกต่างกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าในความต่างตรงนี้มันทำให้เราย้อนกลับไปนึกถึงคนเก่าๆที่พอคนที่มันมีความต่างกันนะเราก็กลัวว่าสุดท้ายมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยใจเราอะยัง คือสัญชาตญาณเราอะก็บอกว่าคนคนนี้เขาดีเขาเป็นคนหนักแน่นนะเขาเป็นคนที่ขยันทำมาหากินแต่ว่าตัวเรายังมีความกลัวการเปิดใจรับความสัมพันธ์นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะนะว่าในอนาคตอันใกล้นะคะสถานการณ์ของเพื่อนๆชาวโสดมีนนะ9เหรียญ6ถ้วยนะคะแล้วก็1ดาบก็ว่าตัวเราจะยังคงความเป็นโสดแหละอาจจะยังไม่ได้แบบเปิดใจรับความสัมพันธ์นี้มากมายแต่เรามีภาวะของความผ่อนคลายมากขึ้นเราจะรู้สึกว่าเราจะมีความแบบ เริ่มเปิดใจในการเริ่ม flirt หรือว่าเริ่มมีการพูดคุยกับคนอื่นมากขึ้นเพราะว่าเรามองไปอนาคตข้างหน้าแหละคือตอนนี้พลังงานของเพื่อนๆชาวมีนที่เป็นคนโสดที่เคยมีความเจ็บปวดเก่าๆมาก่อนเนี่ยกวางรู้สึกว่าตัวเพื่อนๆน่ะข้อดีก็คือเราไม่จมอยู่กับอดีตเพียงแต่ว่าโอเคบาดแผลเก่าๆมาเลยอาจจะยังทำให้เราเนี่ยยังไม่กล้าเปิดใจ เนี่ยเพราะว่าคนเก่าๆโอ้โหคือ เราไม่ได้คิดจะย้อนกลับไปก็จริงแต่ว่ามันมีภาพความทรงจำมากมายอยู่ในนั้นที่มันก็เหมือนกับทั้งรู้สึกดีทั้งเจ็บปวด แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้ที่เป็นคนเก่าๆเนี่ยต่อให้ผ่านไปสักพฤษภาใช่ไหมมิถุนากรกฎาเขาจะยังวนเวียนกลับมาอีก แต่เราค่อนข้างชัดเจนในใจข้อดีของเราคือเรามีความชัดเจนว่ายังไงซะคนเก่าๆคนนี้เราก็จะไม่กลับไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงอ่ะ เนาะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ให้คำแนะนำชาวมีนที่เป็นคนโสดนะคะ5ไม้เท้านะคะ6ดาบแล้วก็8ดาบ8ถ้วยก็รู้สึกว่า อะไรก็ตามอ่ะคนไหนก็ตามที่นำพาดราม่ามาให้เราอ่ะก็รู้สึกว่าตัวเพื่อนๆอาจจะเดินหันหลังให้คือมันเป็นแบบพลังงานที่แบบว่าหันหลังเดินจากไปจากอะไรก็ตามที่มันเป็นดราม่าแล้วก็มุ่งหน้าไปหาความสำเร็จในภายภาคหน้าก็รู้สึกว่าเพื่อนๆอาจทำถูกแล้วโอเคมันอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาแต่ณวันหนึ่งอ่ะเราจะเข้มแข็งพอที่เราจะ พร้อมที่จะไปเริ่มเขาเรียกนี่ เริ่มบทใหม่ในชีวิตเนาะเป็นกำลังใจให้กับชาวมีนที่เป็นคนโสดนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนที่มีคนคุยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนที่มีคนคุยนะคะการอ่านพลังงาน2คนนะมันสามารถสลับกันได้นะคะถ้าใครรู้สึกว่าเราตรงกับฝั่งไหนมากกว่านะคะก็สามารถสลับกันเองได้เลยนะแล้วก็การอ่านพลังงานแบบนี้นะคะมันไม่สามารถตรงได้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะเก็บเอาไปเฉพาะแง่คิดมุมมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอย่าอินมากนะคะแล้วก็อย่าเก็บไปใช้เป็นการตัดสินใจนะคะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานให้กับชาวมีนที่มีคนคุยค่ะดูพลังงานในอดีตก่อนตัวเราเป็นยังไงบ้างคะในอดีตที่ผ่านมา Chariot นะคะ4เหรียญ King of Pentacles ก็รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คือถามว่าตัวเราเนี่ยยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นกับความสัมพันธ์นี้แต่ถามว่าเราปิดใจไหมมันก็ไม่เชิงปิดใจเราก็เหมือนกับคีปความสัมพันธ์นี้ไปแต่ว่ามันจะเป็นในลักษณะที่ยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักแล้วก็ตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญไปกับ การทำงานความมั่นคงในชีวิตของเรามากกว่าแล้วเขาอะคะ ว้าว The Fool 1เหรียญ8เหรียญตัวเขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเขาคล้ายๆเราแต่เขาจะมีลักษณะที่เปิดใจมากกว่ากวางว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความเป็นอิสระแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่กลัวเจ็บอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปิดเผยมี พลังงานเขาเนี่ยดูมีความเป็นเด็กๆใสๆหน่อย เป็นคนที่กล้าพูดกล้าคุยแล้วก็กล้าลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าตัวเขาเองก็ไปมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงานหาเงินเหมือนกันนะพลังงานของเพื่อนๆสองคนเนี้ยเอาจริงๆก็รู้สึกว่ามันมีความไปในทางเดียวกันเหมือนกันก็คือเหมือนกับว่าต่างคนต่างก็แบบโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยดูภาพรวมความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ6ดาบนะ Judgment นะคะแล้วก็ Justice เหรอ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ น่าจะคุยกันมานานแล้วอะคือ มันมีลักษณะที่แบบว่าเดี๋ยวคุยแล้วเดี๋ยวสักพักก็หายไป แล้วก็ได้วนกลับมาคุยกันใหม่ แล้วเดี๋ยวมันก็หายไปอีก มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าต่างคนต่างแบบมีภาระหน้าที่อะไรต้องทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าก็ห่างหายกันไป แต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็วนกลับมาใหม่ คือความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ทิ้งกันไปไหน แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรไปมากกว่านี้ มันเป็นเหมือน Hangman อะแขวนกันไว้อย่างนั้นเรามาดูนะคะว่าในช่วงเดือนพฤษภานะสถานการณ์ฝั่งเรานะคะ5เหรียญ3ถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้า ก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีความรู้สึกแอบน้อยใจอยู่เหมือนกันนะมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้สนใจใส่ใจเรามากเท่าที่ควร แต่ถามว่าเราก็ยังรักษาเขาไว้ในระยะของเพื่อนนะ คือเราอ่ะก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยค่อนข้างมี passion กับเขามากขึ้นแต่ทีนี้มันเหมือนกับว่าพอเราอ่ะมี passion กับเขากลับกลายเป็นว่าเรากลับมีการตั้งความหวังไงเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่พอเขามาพร้อม The Fool อ่ะก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเปิดเผยมากกว่าเราในช่วงอดีตที่ผ่านมา ทีนี้พอในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยตัวเขาเริ่มมีการตั้งกำแพงอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกได้ว่าเราเนี่ย ไม่ได้เต็มที่กับเขาเรามีลักษณะของอาการปิดใจ แต่ถามว่าเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับเราไหมยังมีอยู่เพียงแต่ว่าเขาแค่รู้สึกว่าเขาก็ต้องพยายามที่จะประคับประคองใจตัวเองให้มันไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายนะเป็นเหมือน Temperance แล้วก็ <coughs> มันจะมีความรู้สึกที่ว่า ไม่ได้แบบมั่นใจในการออก action ในแต่ละท่าทีหรือว่าในแต่ละคำพูดสักเท่าไหร่มันเหมือนกับว่าเขาต้องคิดก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร เพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าเขาแบบออก action อะไรไปแต่เพื่อนๆมีความปิดใจอะไรเงี้ยทีนี้ฝั่งเราเนี่ยมันเหมือนกับช่วงพฤษภาเราเหมือนจะเปิดใจมากขึ้นเราแบบว่าอยากที่จะเรียนรู้กับเขามากขึ้นกลับกลายเป็นว่าเราก็ไปเจอลักษณะการปิดใจของเขา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะรู้สึกเสียใจ <coughs> ขออภัยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามีความทิ้งลงมาไปบ้างอ่ะมาดูสถานการณ์นะคะ10เหรียญ Death นะคะแล้วก็ Strength หูคือกวางรู้สึกว่าเอาจริงๆสถานการณ์เนี้ยมันก็ยังไปได้เรื่อยๆแหละ มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่อยากที่จะรู้สึกอยากที่จะเหมือนกับว่ารู้สึกว่าหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อไม่ได้นะแต่สุดท้ายอ่ะกวางมีความรู้สึกว่ามันก็เป็นแค่ความคิด ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังได้ไปต่อ มันยังมีความเป็น infinity อยู่ คือก็รู้สึกว่าความรู้สึกของสองคนนี้มันค่อนข้างที่จะ strong หรือว่าความรู้สึกกับมันเข้มแข็ง แล้วก็ต่างคนต่างก็มองว่าจริงๆแล้วถ้าเราอ่ะได้สานสัมพันธ์กันเนี่ย มันคงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ทีนี้มันเหมือนกับว่า action ที่ออกกันมาเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันไม่ใช่จังหวะเดียวกันนะในจังหวะที่เขาออก action เรากลับเงียบ แต่ในจังหวะที่เราอยากจะเหมือนออกหมัดเขากลับแบบตั้งการ์ดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ลักษณะความสัมพันธ์เนี่ย <laughs> มันมีความที่เขาเรียกไงอ่ะ มันแบบมันเหมือนออกหมัดกันคนละจังหวะ แล้วมันก็เลยแบบไม่ได้แบบโป๊ะเชะกันสักทีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในอนาคตนะคะ ฝั่งเรานะคะ Queen ถือเหรียญนะ 4ไม้เท้านะคะ แล้วก็2ถ้วยอ่ะฝั่งเขานะคะ 3เหรียญ High Priestess แล้วก็ Knight ถือดาบภาพรวมความสัมพันธ์นะคะ Magician นะ10ไม้เท้าแล้วก็ Hierophant ในอนาคตเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีโอกาสมากๆที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้น ตัวเราเนี่ยเหมือนที่กวางบอกว่าเส้นกราฟของเราเนี่ยมันเป็นขาขึ้น คือเราเนี่ยเมื่อก่อนเราอาจจะมีความรู้สึกปิดใจอยู่ อาจจะยังไม่ได้มันอาจจะเหมือนกับว่าเราเพิ่งรู้จักกันนะมันก็เลยทำให้เรายังไม่กล้าเปิดใจ แต่ทีนี้ในอนาคตเนี่ยเรามองเขาเนี่ย คือเราชอบเขามากขึ้นมากขึ้น2ถ้วย4คทาเนี่ยไม่ธรรมดาเรามอง ว่าคนคนนี้เป็นเหมือนเนื้อคู่แล้วเราก็อยากที่จะแบบได้มี commitment แล้วก็ได้มีสถานะกับเขาที่ชัดเจน แล้วเราก็เหมือนกับว่าความรู้สึกที่เรามีให้เขาเนี่ยมันก็ยิ่งหนักแน่นมากมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆฝั่งเขาเนี่ยกวางว่าเขาเองอ่ะก็พลังงานมันไม่ได้แย่แต่เพียงแต่ว่าเขายังมีความไม่แน่ใจก็รู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงคือไอ้สิ่งตรงนี้มันเป็นเหมือนความรู้สึกของเราแต่เราอาจจะไม่ได้แสดงออกมาไง คือเขาไม่แน่ใจว่าเรารู้สึกยังไงกันแน่ แต่ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมี passion กับเราเหมือนที่กวางบอกว่าความรู้สึกของคนสองคนเนี้ยมันเหมือนกันนั่นแหละมันตรงกันแต่ทีนี้การแสดงออกเนี่ยมันอาจจะมีความที่แบบว่าไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้นมันเลยทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ยมันช้ากว่าที่มันควรจะเป็นแต่ก็รู้สึกว่าในช่วงอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะมีความใจร้อนแล้วเขาก็จะอยากรู้แหละว่า ตกลงว่าจะเป็นไงกันแน่เพราะเอาจริงๆอ่ะเขาเองอ่ะก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้มีการพัฒนาไปอีกขั้นนึงเหมือนเราเลยแล้วก็เป็น4ไม้เท้าเขาเป็น10ถ้วยเป็นพลังงานของ commitment แล้วก็ความมีความชัดเจนอ่ะเพราะฉะนั้นก็มีความรู้สึกนะว่าในอนาคตอันใกล้วูได้ Lovers ด้วย ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง แน่นอนถ้าเกิดว่าทั้งสองคนนี้ไม่เล่นเกมในความสัมพันธ์มากเกินไปนะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่คำแนะนำนะคะ Emperor นะ7ถ้วยแล้วก็9ถ้วยเราอ่ะอาจจะต้องลดความแบบ ความมีมาดอ่ะก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกเท่าไหร่เราต้องลดความมีมาดหรือความมีอีโก้ของตัวเองลงนิดนึงแล้วก็เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะความสัมพันธ์เนี้ย ก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยสับสนแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่หรือเปล่าแต่ไพ่อยากจะบอกว่าให้เพื่อนๆน่ะตัดความสับสนตรงนั้นลงไปแล้วก็ให้เชื่อสัญชาตญาณของเราเองค่ะว่า ถ้าเรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ก็ลงมือทำเลยเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ประสบความสำเร็จนะแต่เพื่อนๆน่ะ จะ เขาเรียกไงดีคือกวางไม่รู้นะว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่เพราะว่ามันไม่มีใครสามารถบอกได้แต่พลังงานตรงนี้มันค่อนข้างดีแล้วก็ไพ่อยากจะเตือนว่าตัวเราอะยังไงเราก็เติมเต็มตัวเองได้อยู่แล้วต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ถ้าเราไม่กล้าไปลองเราจะไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดใจอยู่แบบนี้เราจะไม่มีโอกาสได้ไปเรียนรู้สานสัมพันธ์กับ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่บนโลกเป็นล้านแปดเพราะฉะนั้นนะคะก้าวออกไปจาก comfort zone ของตัวเองแล้วก็ไปลองเรียนรู้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวมีนที่มีคนคุยนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่คนที่มีคู่ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานให้กับชาวมีนที่มีคู่นะคะ การอ่านพลังงาน2คนมันสามารถสลับกันได้นะเพื่อนๆก็สามารถสลับได้เองเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเราตรงกับฝั่งไหนมากกว่าแล้วก็การอ่านพลังงานแบบนี้นะคะมันไม่สามารถตรงได้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะอยากจะให้เก็บไปเฉพาะแง่คิดมุมมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะแล้วก็เอาไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะมาค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานให้กับชาวมีนที่มีคู่ค่ะ ขอดูตัวตนของเรานะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเป็นยังไงบ้างนะ High Priestess นะคะแล้วก็3ถ้วยเขาล่ะคะ Strength นะ The Fool นะคะภาพรวมความสัมพันธ์นะคะ2ดาบ แล้วก็7เหรียญก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีลักษณะของอาการหยุดชะงักกันไปในช่วงจังหวะหนึ่งมันมีความสับสนมันมีความลังเลมันมีการหยุดรอ อะไรบางอย่างมันเหมือนกับว่า มันเป็นช่วงเวลาที่มีการเงียบๆห่างๆกันไปแต่ว่า คือกวางรู้สึกว่าฝั่งเราอะ มีความสงสัยว่าฝั่งเนี้ยเขามีลักษณะของอาการ third party หรือว่ามีความปิดบังซ่อนเร้นอะไรอยู่หรือเปล่าส่วนฝั่งเขาเนี่ย คือเท่าที่กวางอ่านดูนะตัวเขาเนี่ยไม่ได้คือกวางยังไม่เห็นพลังงาน third party ในฝั่งเขาแต่กวางรู้สึกได้ว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีอิสระในการใช้ชีวิตแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะ independent น่ะมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็อาจจะไม่ได้ยึดติดในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่เป็นของตัวเองเขาดูเงียบๆในอดีตที่ผ่านมามันก็เลยทำให้เรามีความสงสัยว่าเอ๊ะตัวเขาเนี่ย มีใครหรือเปล่าหรือว่ามี third party หรือว่ามีพลังงานอื่นๆที่เข้ามาแทรกในฝั่งเขาหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ภาพรวมความสัมพันธ์เนี่ยมันดูหยุดนิ่งกันไปมันเหมือนกับว่า ต่างคนต่างหยุดรอดูสถานการณ์มีความกลัวว่ามันจะมีการจบลงแต่ก็รู้สึกว่าเท่าที่กวางดูสัญญาณของพลังงานเนี่ยมัน คือเขาเรียกไงดีก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ มันน่าจะมีลักษณะของการให้และได้รับที่มันไม่เท่าเทียมกันของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง คือกวางมองว่าพลังงานของตัวเขาเนี่ยมันไม่ได้แย่แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาบางอย่างหรือความเข้าใจผิดบางอย่างอะไรเกิดขึ้น คือตัวเราอ่ะมีความน้อยอกน้อยใจ ที่เขาอ่ะให้ความสำคัญเราน้อยลงเพราะว่ากวางสังเกตได้ว่าพลังงานของฝั่งเขาอ่ะมันมีความเป็นอิสระมีความเป็น เขาอาจจะมีอย่างอะไรบางอย่างที่เขากำลังสนุกสนานแล้วก็ไปเริ่มต้นทำอ่ะอาจจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆงานใหม่ๆเพื่อนฝูงกลุ่มใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เขาดูเหมือนใส่ใจเราน้อยลงแล้วเราก็มีความน้อยอกน้อยใจเรามีความสงสัย ใคร่รู้อะไรหลายๆอย่างอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในช่วงพฤษภาคมนะคะสถานการณ์ Hierophant 2เหรียญ เขาได้10ไม้เท้า8เหรียญนะคะ เขาก็รู้สึกว่าตัวเขาอะน่าจะมีงานใหม่ๆที่ได้ไปทำแล้วก็ยิ่งในช่วงพฤษภาเนี่ยก็รู้สึกว่าเรื่องเขาน่าจะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการงานจริงๆแล้วก็ มันค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยสำหรับเขาอะแล้วเขาก็มองว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมในการที่จะแบบว่ามาดิวอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะว่าในเรื่องของการงานเขาเนี่ยมันหนักมากจริงๆส่วนตัวเราเนี่ยถามว่า เราก็มีความแบบไม่แน่ใจแหละว่าเอ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังไปต่อได้ไหมหรือว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าเราอะสืบเราส่องหนักมากๆเหมือนที่กวางบอกว่าเรามีความสงสัยเราไปแอบสืบแอบส่องเขาทุกวิถีทางเลยว่า อะไรที่ทำให้เขาอะเหมือนกับ สนใจเราน้อยลงภาพรวมความสัมพันธ์เนี่ยมันได้5ถ้วยกับเด็กถือถ้วย ทุกคนมองว่า มันมีลักษณะของความเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็ มีลักษณะของการตั้งกำแพงเกิดขึ้นก็ว่าน่าจะเป็นตัวเรานี่แหละที่เริ่มตั้งกำแพงเพราะรู้สึกว่า เขาไม่สนใจเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่า พอเราเหมือนแบบ พยายามที่จะไปพูดคุยกับเขาแต่เขาก็ดูเหมือนไม่ได้สนใจอะไรเราเหมือนกับว่าเขาไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่ามันก็เลยทำให้เรายิ่งทิ้งน้องน้อยเข้าไปใหญ่คือบทสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบว่าคุยกันแบบ น้อยๆอ่ะมันไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆอะไรกันแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในช่วงอนาคตอันใกล้นะคะ ก็ส่งความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวมันจะได้มีการมาเคลียร์กันในช่วงอนาคตอันใกล้ปัญหาที่มันมีเนี่ยมันจะได้มีการมาเคลียร์กันแล้วก็ยังไงซะสองคนนี้ก็จะยังได้ไปต่อก็รู้สึกว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คนสองคนนี้เหมือนกับมันอาจจะมีลักษณะของการที่แบบใครเปิดบทสนทนาหรือว่ามีการแบบ เขาเรียกไงดี อาจจะมีลักษณะของการชวนทะเลาะหรือว่าก็ว่าเขาอาจจะไม่เคยรู้เลยก็ได้ว่าเพื่อนๆน้อยใจเขาอยู่ทีนี้พอมีเหตุการณ์ตู้มมาเนี่ยมันเลยทำให้มันได้มีการเคลียร์กันตัวเขาเนี่ยชัดเจนว่ายังไงเขาก็ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้เขาไม่ได้อยากไปไหนเพราะเขารู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะก็ยังเป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขาส่วนฝั่งเราเนี่ย ก็รู้สึกว่าต้องระมัดระวังตัวเราเนี่ยก็ยังมองว่าเขาเป็นสองถ้วยของเรา แต่เรามีความหึงความหวงหนักมากแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็รู้สึกว่าฝั่งเราเนี่ยมันมีความกลัวหนักมากๆว่าเรากลัวว่าเขาจะมีเรื่องบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นเราอยู่แล้วเราก็มีความหึงความหวงเรามีความ control ความควบคุมทีนี้ต้องระมัดระวังกวางว่าสิ่งที่ กวางจะแนะนำตั้งแต่ไพ่ยังไม่แนะนำเลยจากหน้าไพ่ตรงนี้คือพยายามควบคุมความรู้สึกของตัวเองก่อนพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองก่อนกวางเข้าใจนะว่าเวลาที่เรา โดยเฉพาะชาวมีนเนาะชาวมีนเป็นชาวธาตุน้ำโดยปกติชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นธาตุที่อ่อนไหวอยู่แล้วโดยเฉพาะมีนเนี่ยเป็นธาตุที่อ่อนไหวที่สุด แล้วก็เป็นธาตุที่เป็นราศีที่ sensitive ที่สุด เรารักมากแล้วเราก็หวังมากแล้วพอเราหวังมากเราจะผิดหวังมากเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องควบคุม control อารมณ์ของเรานิดนึงเนาะในช่วงพฤษภาหรือว่าในอนาคตอันไกลนะเพราะกวางมองว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนหรอกเขาอาจจะยุ่งเรื่องงานหรือว่าเรื่องอื่นๆที่เขาแบบไปแบบ ที่เขาต้องไปทำอะไรเรามาให้ไพ่คำแนะนำนะคะ Temperance นะแล้ว Queen ดาบแล้วก็1ถ้วยความสัมพันธ์เนี้ยยังไงมันก็ยังเป็น1ถ้วยมันจะเป็นความรักที่สวยงาม เพราะฉะนั้นนะคะเราต้อง ให้เวลาความสัมพันธ์เนี้ยมันได้มีการเขย่าให้ลงตัวกันก็รู้สึกว่าคนสองคนนี้ยังมีบางอย่างที่อาจจะยังเข้าใจไม่ตรงกัน ที่นี่อาจจะต้องใช้เวลาแหละแล้วก็ มันจะต้องมีความชัดเจน เขาเรียกไงดี คือทั้งเราทั้งเขาอาจจะต้อง พูดกันอย่างตรงไปตรงมาบางครั้งชาวมีนเนี่ยคือกวางไม่ได้จะว่าชาวมีนเนี่ยคือชาวมีนเนี่ยมีข้อดีเยอะเราบางคนที่ ทุ่มเทเราบางคนจิตใจดีเราบางคนใจอ่อนเราบางคนชอบช่วยเหลือแต่ข้อเสียของชาวมีนก็คือเราจะเป็นคนที่ เวลาที่เราน้อยใจเราจะไม่ค่อยพูดเราจะเป็นลักษณะของอ้อมๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาบางครั้งเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราน้อยใจอยู่ พอเขาไม่รู้มันยิ่งทำให้เรายิ่งน้อยใจมันก็เลยทำให้ทุกอย่างอ่ะ มันยิ่งทับถมเพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆปรับอารมณ์ตัวเราเนาะแล้วก็ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวมีนนะ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ